ไขข้อสงสัยทำไม Facebook ส่วนตัวของเราถึงถูกล็อก แล้วถ้า Facebook ส่วนตัวของเราถูกล็อกมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับเรา และเราควรมีวิธีรับมือกับมันยังไงถ้าวันหนึ่ง Facebook ของเราถูกล็อกขึ้นมา วันนี้มาไขข้อสงสัยไปพร้อมๆกับสร้างเงินในอากาศค่ะ เพื่อนๆหลายๆท่านคงจะทราบมาก่อนหน้านี้แล้วว่า Facebook ส่วนตัวของสร้างเงินในอากาศถูกล็อกจาก Facebook สร้างเงินในอากาศได้รับคำถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากเพื่อนๆมากมายเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไม Facebook ส่วนตัวถึงถูกล็อก มันเกิดขึ้นจาก AI สงสัยว่า Facebook ส่วนตัวของสร้างเงินในอากาศกำลังถูกแฮ็กถูกโจรกรรมจากบุคคลอื่น เพื่อความปลอดภัย AI เขาก็ทำหน้าที่ของเขาค่ะ โดยการล็อก Facebook ส่วนตัวของสร้างเงินในอากาศเอาไว้เพื่อตรวจสอบ แต่เหตุผลทั้งหมดทั้งมวลจริงๆแล้วที่ Facebook ส่วนตัวของสร้างเงินในอากาศถูกล็อกในครั้งนี้ก็คือ สร้างเงินในอากาศเข้าไปลบประวัติการล็อกอิน เผื่อมีโจร มีบุคคลอื่นเข้ามาล็อกอิน Facebook ของสร้างเงินในอากาศ สร้างเงินในอากาศก็เลยเข้าไปดีดคนพวกนั้นออก แล้วก็เผลอดีดตัวเองออกไปด้วย มันจึงทำให้ Facebook ของสร้างเงินในอากาศและมือถือที่สร้างเงินในอากาศใช้ทุกวันประจำประจำไม่รู้จักกัน พอเราล็อกอินเข้าไปใน Facebook บ่อยๆ หลายๆ ครั้ง AI มันก็เลยเข้าใจว่าเป็นการล็อกอินจากบุคคลอื่น จึงเป็นเหตุทำให้ AI ล็อก Facebook ส่วนตัวของสร้างเงินในอากาศในที่สุด แล้วการถูกล็อก Facebook ส่วนตัวครั้งนี้มันส่งผลยังไงกับสร้างเงินในอากาศบ้าง Facebook ส่วนตัวมันเป็นศูนย์รวมธุรกรรมทางการเงิน รายได้ทั้ง 3 เพจของสร้างเงินในอากาศมันไปกองรวมกันอยู่ที่นี่ ซึ่งถ้า Facebook ส่วนตัวมันถูกล็อก ก็หมายความว่าเราไม่สามารถเข้าไปทำธุรกรรมทางการเงินต่อไปได้ เป็นเหตุทำให้สร้างเงินในอากาศหยุดลงคลิปจนกว่าจะได้ Facebook ของตัวเองคืนกลับมา แล้วถ้าวันหนึ่ง Facebook ส่วนตัวของเพื่อนๆถูกล็อกเพื่อนๆจะรับมือกับมันยังไง สิ่งที่เพื่อนๆต้องจำให้แม่นเลยก็คือ 1. อีเมลและ password ในการล็อกอิน Facebook ของตัวเอง ควรจำให้แม่น 2. อีเมลที่เพื่อนๆใช้กับ Facebook ควรเป็นอีเมลปัจจุบันและสามารถล็อกอินเข้าไปได้ตลอดเวลา ถ้า Facebook ของใครยังเป็นอีเมลเก่าที่ไม่ได้ใช้งานอยู่ สร้างเงินในอากาศแนะนำให้รีบเปลี่ยนเลยนะคะ 3. เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้กับ Facebook สร้างเงินในอากาศแนะนำให้เป็นเบอร์โทรศัพท์ปัจจุบันที่สามารถรับ SMS จาก Facebook ได้โดยตรงค่ะ 3 สิ่งที่สร้างเงินในอากาศกล่าวมาค่อนข้างสำคัญและสำคัญมาก หากเพื่อนๆจำไม่ได้ มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงที่เพื่อนๆจะไม่ได้ Facebook ของตัวเองกลับคืนมา Facebook จะให้เรายืนยันตัวตนโดยการถ่ายรูปส่งเอกสารสำคัญ มีเอกสารหลายอย่างเลยค่ะให้เราเลือกส่ง แต่ครั้งนี้เราเลือกส่งบัตรประชาชนไปค่ะ และในขั้นตอนที่เราส่งบัตรประชาชนนั้น Facebook ก็จะส่งข้อความไปยังอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ เพื่อให้เรายืนยันตัวตนอีกรอบนึงค่ะว่าเป็นเราจริงๆ ปัญหามันจะเกิดตรงนี้แหละค่ะ ถ้าเราจำ password เข้าอีเมลไม่ได้หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่เราไม่ได้ใช้งานแล้ว หลังจากที่เราส่งเอกสารยืนยันตัวตนเสร็จแล้ว Facebook จะให้เรารอ 48 ชั่วโมงค่ะ สร้างเงินในอากาศแนะนำให้เพื่อนๆถ่ายรูปให้ชัดที่สุด เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการตรวจสอบหลายครั้ง แล้ววันนี้สร้างเงินในอากาศกลับมาแล้วจ้า ลงคลิปกันต่อเถอะค่ะ สู้ๆนะคะ สร้างเงินในอากาศเป็นกำลังใจให้เพจเราจะโตไปด้วยกันจ้า